ดีไทย
อืม
Godt nyttår! Godt nyttår! Takk for det gamle!
อือฮึ
Vil du ha litt Mojaro?
สวยมาก
12แล้วอ่ะ
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ Good night โอ เนี่ยค่ะ
ว้าวนี่คือสวยก็ New Year เฉยๆนั่นน่ะตรงนั้นก็สวย
Yo, kan jeg få en please? Du får godt nyttår først. Godt nyttår! Du kjente meg i dag, men ja.
ตรงไหนฝั่งไหน
อะไรอ่ะ นู่นอ่ะไฟสว่างนู่นอ่ะ
แม่จะเอาฝั่งไหนดี แล้วจะเอาฝั่งไหน โอ๊ย มือสั่น <chuckles>
ไม่ดูตรงนั้นดิ ไฟก็สว่างเลยอ่ะ อุ๊ยแม่ทำไมตรงนั้นสว่างจังวะ
ทำไมตรงนั้นเนี่ย แถวบ้านเรานั่นน่ะ โอ๊ย ไม่ใช่ แถวบ้านเราอยู่ตรงไหนอะ
ภูเขาบัง
ใช่ไหม
ภูเขาบังเราอยู่ฝั่ง
อ้าว มันถึงแล้วใช่ไหม
แล้วนั่นคืออะไรอ่ะทำไมเขาต้องเปิดประตูไว้ด้วย
<chuckles> เห็น เห็นเขานับเวลาแล้วเมื่อกี้อะ
ถึงแล้ว
โอ๊ย หนาว มือสั่นเด้อทุกคน <chuckles>
นี่ไง
ทุกคน กี่นาทีละ ไวน์แดงมือสั่นนะคะ หนาว
หนาวจริง
ขึ้นมายอดเขาเลยอะค่ะ
Jeg skjønner, altså det var ganske kjente det i halsen, for å si det sånn.
สวยๆ ชมกันนะคะ
นานๆที
นานๆทีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่
ใช่
ดู
เรียกเลยว่า rare มากมากเลย
พระจันทร์ เอ้ย เขาเรียกอะไรนะ
พระจันทร์
พระจันทร์ใช่ไหม พระจันทร์ พระจันทร์เนี่ยค่ะ พระจันทร์
ว้ายตายละ
Altså, det er pang pang på mange. Er det Kolsnes?
เสียงนาทีระทึกใจค่ะ อ้าว สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำรวยทุกๆคนนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ว้าว สวย
ใช่
เอาแบบยาวเลยเนาะ เอาแบบยาวเลย ตอนนี้มัน2 นาทีแล้ว โอ้ my god <chuckles>
คิดถึงตอนที่หนูไปอยู่ข้างหน้าบ้านตรงประตูของบ้านเราอะโคตรดังอะ
ตอนนี้ไหนแถวบ้านแถวนู่นน่ะ แถวบ้านเราอะ ตัวน้อยๆนั่นน่ะใช่ไหมอะ
ใช่ปะ
ใช่เลยนะ ไม่แต่ปีนี้ไม่ค่อยสวย เขาไม่ค่อยจุดเยอะนะ แต่ก่อนตอนที่เรามาเขาจุดเยอะหนูฝั่งนู้นน่ะ อีกเมืองหนึ่งอะค่ะ มาอีกเมืองที่มีไฟอยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะ โอเค จบแล้วเราก็กลับบ้านได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยาวๆวันนี้คือแบบ
Det er altså nyttårsforsett å overleve.